สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนตกทั้งวันเลยเราจะมาทำซุป เอ บี ซี กันค่ะเพื่อนๆด้วยซี่โครงไก่นั่นเอง มาดูส่วนผสมนะคะ ก็จะมีซี่โครงไก่นะคะหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็จะมีหัวไชเท้าข้าวโพด แล้วก็แครอทที่สำคัญนี่เลยค่ะ มีเต้าหู้ด้วยนะคะ เป็นเต้าหู้แข็งนะคะเพื่อนๆนี่เลย ตอนนี้นะคะ รอต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำเรียบร้อยแล้วรอเดือดนะคะเพื่อนๆ ถ้าน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไก่ลงไปใส่กันเลย น้ำเดือดแล้วนะคะ แม่ก็ได้หั่นไก่ไปสองท่อนนะคะ เนื่องจากหม้อแม่เล็กนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่ เดี๋ยวเราก็จะต้มไก่นะคะ ถ้ามันมีฟองก็จะตักฟองขึ้นมานะคะ รอเดือดอีกรอบแล้วค่อยใส่ผักลงไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดอีกรอบนะคะ แม่ก็จะใส่นี่เลยข้าวโพด นี่ค่ะข้าวโพด ใส่หัวไชเท้า ใส่แครอทลงไป พอใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยพุทราจีนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็รอให้น้ำเดือดอีกรอบนึงนะคะ เพื่อนๆเห็นไขมันของไก่ไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะช้อนออกนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆจะเห็นฟองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักออกให้หมดเลยนะคะ อย่าให้เหลือค่ะตักออกไปเลยแบบนี้นะคะ เราตักฟองออกแล้วเราจะมาใส่เต้าหู้กันค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เต้าหู้ แม่ก็หั่นเป็นสามเหลี่ยมไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้มต่อนะคะ ไปอีกชั่วโมงครึ่งค่ะ เราใส่ฟองเต้าหู้ไปแล้ว ไอ้ฟองเต้าหู้ เราใส่เต้าหู้ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆอยากคนนะคะ กดลงก็พอค่ะ เนี่ยเดี๋ยวที่มันเป็นน้ำขุ่นๆเนี่ยนะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเป็นฟองนะคะ แล้วเราก็ตักทิ้งค่ะเพื่อนๆ มันก็จะเหลือน้ำซุปใสๆเลยนะคะ ต้มไปชั่วโมงครึ่งแล้วเราค่อยมาปรุงรสกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วพอได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่นี่นะคะ ตัวของมะเขือเทศลงไปตอนนี้เลยนะคะ ถ้าเราใส่ก่อนล่วงหน้ามันจะเละนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ น้ำซุปมันก็จะใสๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่มันเป็นฟองๆขึ้นแล้วเราตักออกนะคะเพื่อนๆ น้ำซุปมันก็จะหนาแน่นไปด้วยเครื่องปรุงนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็จะกดมะเขือเทศลงไป เสร็จแล้วก็ตุ๋นต่อนะคะ นะคะแม่จะปรุงรสแล้วนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไปตอนนี้เลยนะคะ น้ำซุปเราก็จะใสๆนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วตามด้วยผงแม็กกี้ค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ถ้าเป็นประเทศไทยเรานะคะ ก็จะใช้รสดีได้ค่ะ หรือว่าฟ้าไทยนะคะ เป็นผงปรุงรสน้ำซุปนะคะเพื่อนๆ นี่ น้ำซุปแม่ใสไหม เห็นไหม สีเหลืองทองนะคะ เพราะเราเติมซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ นี่เขาก็จะเปลี่ยนสีเลยนะคะ แล้วน้ำซุปก็จะใสๆนะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวเราก็จะต้มต่อนะคะ จนมะเขือเทศเขาเปื่อยเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลย สีเหลืองทองนะคะ ต้มต่อค่ะ ระหว่างต้มซุปอยู่นะคะ แม่ก็หั่นผักรอนะคะ นี่เดี๋ยวเหลือนะคะ ข้าวโพดอ่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วลันเต้านะคะ แล้วก็มีแครอทแม่หั่นเป็นรูปดอกไม้นะคะ มีบรอกโคลีนี่ค่ะ หั่นเตรียมไว้เดี๋ยวเราจะไปลวก แล้วก็จะทำผัดไหว้เจ้ากันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ผักที่แม่ได้เตรียมไว้นะคะ เพื่อจะเอามาทำผัดผักนะคะ นี่แม่ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่ในน้ำร้อนเลยเดือดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลวกเสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำเย็นนะคะ ลวกพอสุกพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปผัดนะคะเพื่อนๆ นี่เลย แครอทนะคะ วันนี้นะคะ แม่ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ที่เป็นเนื้อหมูนั่นเอง ไม่ใช่เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ก็มีนะคะ ก็คือกุ้งนะคะ เราก็จะใส่กุ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทำผัดผักแบบคนจีนนะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะไม่ใส่หมูนะคะ เขาจะใส่ฟิชเค้กนะคะ ก็จะเป็นบ้านเราก็น่าจะเป็นลูกชิ้นปลา หรือว่าปลาเส้นอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าลูกชิ้นปลาเป็นสีขาวนะ แต่อันเนี้ยเออเหมือนปลาเส้นเออนะ บ้านเราเรียกปลาเส้น เดี๋ยวแม่ก็จะลวกนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปล้างน้ำเย็นพักไว้ แล้วก็จะมาทำผัดกันค่ะ ค่ะ ลวกเสร็จแล้วแม่ก็จะนำมาล้างนะคะ แล้วเราก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำเพื่อจะนำไปผัดค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ นี่เลย เป็นเต้าหู้นะคะ เราเอามานึ่งอีกรอบ ไอร้อนนะคะ นึ่งอีกรอบค่ะ ตอนนี้ก็นึ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ขอยกออกมาพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจียวหอมค่ะ หอมแดงนี่นะคะ เดี๋ยวเรา ตั้งน้ำมันก่อนนะคะ หอมแดงนะคะ แม่ได้คลุกแป้งข้าวโพดไว้นะคะ เพื่อที่จะเอามาทอดค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้แม่ก็ได้ตั้งน้ำมันนะคะ เยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่จะมาทอดหอมแดงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำมันนะคะ ทอดหอมแดง เจียวกระเทียมเพื่อผัดผักต่อค่ะ นี่นะคะ น้ำซุปของแม่นะคะ ก็ได้ต้มต่อแบบนี้เลยนะคะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ น้ำมันได้ร้อนแล้ว แม่ก็ได้เอาหอมแดง ที่คลุกกับแป้งข้าวโพดนะคะ เจียวค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเจียวจนเหลืองกรอบเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนตรงนี้นะคะก็มีกระเทียมนะคะ มีนี่ นี่นะคะฟิชเค้กค่ะ มีกุ้งนะคะ แม่ได้ผ่าหลังเตรียมไว้นะคะ และนี่นะคะ ผักที่แม่ได้ลวกแล้วก็ล้างน้ำเย็นไว้นะคะ ยังสีเขียวสดใสนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดกันค่ะ นี่นะคะ หอมแดงเรานะคะ เจียวให้ได้เหลืองนะคะ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ หอมแดงที่แม่ใช้เป็นหอมแดงไทยนะคะ เขาจะเป็นสีออกแดงๆนะคะ น้ำตาลน้ำตาล เขาจะหอมมากๆเลย นี่ ที่เราคลุกแป้งข้าวโพดนะคะ เพื่อให้เขานะคะ กรอบนะคะเพื่อนๆ น่าทานด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ได้คลุกกับแป้งข้าวโพดนะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะออกมาเป็นสีแบบ ไม่ใช่เหี่ยวๆอะค่ะเพื่อนๆ นี่เหลืองกรอบมากๆเลย เดี๋ยวแม่ก็จะพักนะคะ สะเด็ดน้ำมันค่ะ นี่พอแล้ว มาค่ะ นี่นะคะเป็นเต้าหู้นิ่มนะคะเพื่อนๆ แม่ก็ได้นึ่ง แล้วก็ใส่นะคะท็อปปิ้งไปด้วยน้ำมันหอยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะเอากระหอมแดงเจียวนะคะ นี่ กรอบๆเลย ใส่ลงไปนะคะ นี่ใส่ลงไปเยอะๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วย นี่เลย ต้นหอมค่ะเพื่อนๆ ใส่ไป อันนี้ก็จะเป็นเมนูของพ่อสามีนะคะ เราต้องทำไหว้ทุกปีนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งอย่างนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะไปผัดผักค่ะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆ แม่จะพามาทำผัดผักแบบไหว้เจ้าคนจีนกันนะคะ นี่ เราก็จะเจียวกระเทียมให้หอมเลย น้ำซุปก็พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตัวไหว้เจ้าแล้วนะคะ นี่นะคะ พอเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะเอา นี่ ลูกชิ้นปลา ปลาเส้นบ้านเรานั่นเองนะคะ ที่นี่ก็จะเรียกว่าฟิชเค้ก เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะตามด้วยนะคะ โอ้ย ก็จะเป็นกุ้ง กุ้งเนี่ยแม่ก็ได้ใส่พริกไทย ใส่ อ่า เขาเรียกอะไรนะ อ่า แป้งข้าวโพดนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยนี่เลย พริกหวาน พริกหยวก เดี๋ยวแม่ก็จะใส่น้ำซุปที่เราได้ทำไว้นั่นนะคะ น้ำซุป เอ บี ซี ใส่ไปหนึ่งทัพพี เดี๋ยวเราก็จะผัดจนกุ้งเขาเด้งๆนะคะ เดี๋ยวแม่จะตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ น้ำมันหอยกับ ผงแม็กกี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะเอากุ้งสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาผัดผักนะคะ ลงไปเลยค่ะ ผักที่เราได้ ต้มไว้นะคะ แล้วก็ได้ลวก นี่นะคะ เราก็คลุกเคล้าผสมลงไป มันก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่จานกันเลยค่ะ นะคะ เป็นน้ำซุปที่แม่ได้ทำไว้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไหว้เจ้ากันเลยค่ะ ผัดผักของเราก็พร้อมแล้วนะคะ สีสันสดใสอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ ของที่เราเตรียมไว้ก็พร้อมที่จะไหว้แล้ว
Okay, great. Rain, rain.
I think she's away her keyboard. Much better.
Let's do it. Uh, we can't wait for rain all day.
ยังไงขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ